ครับก็หลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศว่าจะให้ทางภาคเอกชน ทำสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เพื่อให้บุคคลระดับรากหญ้าสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ โดยที่มีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ครับแล้วก็ติดต่อเข้าไปครับ ซึ่งตอนนี้ระเบียบต่างๆก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็อนุญาตให้เอกชนสามารถยื่นเรื่องเข้าไปเพื่อขออนุญาตเป็นผู้ทำธุรกิจนาโนไฟแนนซ์ได้ตอนนี้เรากำลังเดินดำเนินการรวบรวมเอกสารนะครับและเอกสารประกอบ บันทึกของประชุมคณะกรรมการนะครับแล้วก็เอกสารอื่นๆเพื่อนำไปยื่นให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยครับอยู่ในขั้นตอนครับ ครับอ๋อทางราชการก็กำหนดไว้ครับว่าเมื่อยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ เห็นว่าใช้เวลาประมาณสองเดือนครับจึงจะอนุมัติครับ
เร็วๆนี้เลยนะคะ
ก็คิดว่าสิ้นไตรมาสหนึ่งครับ
โอ
น่าจะสิ้นไตรมาสหนึ่ง
้
เอ่อผมทราบก็จากสื่อหนังสือพิมพ์นะครับเท่าที่รู้มาจากหนังสือพิมพ์ก็เห็นว่าจะมียักษ์ใหญ่ครับ นะครับอันนี้เท็จจริงยังไงไม่ทราบนะฮะก็เห็นมีผู้สหพัฒน์นี่สนใจ
ค่ะ
ซี พี นี่สนใจ เมื่อเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ครับทิติกรก็สนใจด้วยครับ
อืมก็หลาย
จะมาทำตรงนี้แล้วก็สวัสดิ์ด้วยครับ คิดว่าน่าจะเป็นฐานลูกค้าใครฐานลูกค้าคนนั้นมากกว่า อย่างของเราถ้าจะทำเนี่ยผมว่าทุกคนก็จะมีฐานลูกค้าเดิมของเขาอยู่ ถ้าเราทำนาโนไฟแนนซ์โดย open ทั่วไปเนี่ย โอกาสเสี่ยงมันก็สูง ความเสียหายมันก็สูงเพราะว่าเปิดกู้ได้ถึง หนึ่งแสน บาทโดยไม่มีหลักประกันไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีประวัติความเป็นมาของลูกค้าเลยแล้วก็ปล่อยสินเชื่อตรงนี้ผมคิดว่ามีความเสี่ยงสูง ดังนั้นเชื่อว่าแต่ละกลุ่มที่บอกมาเขาน่าจะมีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นเมืองไทย ลิสซิ่งแล้วก็มีฐานลูกค้าเดิมของเราอยู่ หกแสน รายเอาตรงนั้นจะมาต่อยอดได้ครับ เออจะเหนือกว่าไม่ทราบเพราะว่า <laughs> เพราะคู่แข่งเขาก็คงมีฐานของเขาอยู่แล้ว
ค่ะถูกค่ะ
เอาเฉพาะในส่วนของเราก็แล้วกัน
อ่า
ในส่วนของผมเนี่ยเนื่องจากผมมีฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ในการทำนาโนไฟแนนซ์มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับ
ค่ะ
ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งกำหนดมาว่าจะต้องกู้ไปเพื่อใช้ในการลงทุน ประกอบธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นจะซื้อไปจะกู้ไปเพื่ออุปโภคบริโภคไม่ได้ ไอ้ตรงนี้แหละครับผมว่ามันจะเป็นเงื่อนไข หรือเป็นมาตรการที่ทำให้หลายๆแห่งรวมทั้งผมด้วยก็ไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เต็มที่ เพราะอย่างเช่นลูกค้าของผมถ้าเป็นลูกจ้างรายวัน หรือรับจ้างรายเดือน อย่างนี้ก็กู้ไปไม่ได้ก็ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายละเพราะเขาไปลงทุนไม่ได้ ใช่ไหมซึ่งเอาไปอุปโภคบริโภคทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกก็ไม่ใช่กลุ่มตรงนั้น นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเป็นเรื่องที่มันจะมาเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่ครับ ปีห้าสิบแปดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ใช่ค่ะ
เออเรามองไว้ว่าในการทำธุรกิจเราจะต้องเติบโต
ค่ะ
เอ่อที่ผ่านมาเราเติบโตไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีเงินทุนเพียงพอแล้วเราตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ายอดปล่อยนะครับ ก็ต้องเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฐานลูกค้าก็เติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้ามันล้อกันทุกอย่างล้อกันเพราะฉะนั้นกำไรก็ต้องเติบโตอย่างนั้นด้วยครับ เเราเติบโตเราวางแผนไว้แค่สามปีก่อน
ค่ะ
นะครับแผนระยะสั้นสามปีคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ สามปีเราก็บอกไว้ว่าเราจะพยายามเติบโตปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้คำว่าพยายามนะเพราะมันเยอะมากนะครับ
โหได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสามปีนี้ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด
โห
ยกเว้นกำไรอาจจะ อาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าบางอย่างต้นทุนมันก็รับไปแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็แค่เพิ่มบุคลากรเข้าไปก็สามารถที่จะทำกำไรเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแผนธุรกิจตอบคำถามว่าในอนาคตสามปีนี้เราก็ยังทำธุรกิจอย่างนี้อยู่
ค่ะ
ก็คือ เรียกว่ามอเตอร์ไซค์ for cash หรือสินเชื่อรถจักรยานยนต์
ค่ะ
เป็นหลัก
ค่ะ
คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถจักรยานยนต์
ค่ะ
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรถยนต์รถเพื่อการเกษตร ที่จะเสริมมาอีกนิดหนึ่งก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล
อืม
และนาโน
อืม
สองอันนะครับ
ค่ะ
ความหมายคืออย่างนี้ครับผมอยากจะชี้แจงให้ละเอียดเพราะเป็นอยู่ในกลุ่มของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นผู้อนุมัติทั้งสิ้น สินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัติให้คิดดอกเบี้ยที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเพื่ออุปโภคบริโภคได้ ซึ่งเมืองไทย Leasing มีใบอนุญาตแล้ว
อืม
เราทำได้เลยครับ
อ๋อ
ส่วนนาโนนี่ให้คิดดอกเบี้ยได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่อันนั้นเพื่อการลงทุน เพราะจะมีสองใบนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเมืองไทย Leasing เนี่ยตอนนี้ที่ทำได้เลยคือสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งเราทำได้เลยครับ การขยายสาขาอย่างที่ผมได้เรียนไปตอนที่ ไอ พี โอ ใหม่ๆนะครับว่าเราตอนนี้เราเปิดแน่นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกทางอีสานยังไม่แน่น ภาคใต้ยังไม่มีเลยสักสาขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นในสามปีนี้เราขอภาคอีสานให้แน่นกว่านี้คือลงแค่จังหวัด ขอลงอำเภอขอลงตำบล ภาคใต้เราปีแค่ประจวบ ขอลงทั้งภาคเลย คือเราจะไปเริ่มที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเปิดห้าสาขาที่สุราษฎร์ธานีเลยปีนี้แหละ
อืม
นะครับประเดิมเลย
ค่ะค่ะ
แล้วเราจะได้ขยาย เพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็แปลว่าในประเทศไทยเรานี่ยังมีพื้นที่ที่สามารถขยายธุรกิจได้อีกเยอะ เมื่อขยายธุรกิจได้เยอะความคิดที่จะไปเติบโตประเทศเพื่อนบ้านภายในสามปีนี้ยังไม่คิดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ